วันนี้นายบอยปกรณ์เขาเลิกเรียนชั่วคราวมากับละครเรื่องใหม่ของผู้จัดคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรและประกบกับสาวคนไหนต้องตามไปดูกันค่ะ
นิ่งหล่อเท่สะอาดเนี้ยบเป็นคุณหมอปฐวีในละครรีเมคลำดับที่ สี่ พรพรหมอลเวงของค่ายเวฟมีเดียได้โดนใจผู้จัดคุณตู่ปิยวดี และผู้กำกับพี่ชุชุดาภาที่สุด และเชื่อว่าจะถูกใจคนดูทั้งประเทศ เมื่อได้นางเอกคนสวยเบลล่ารานีมายืนประกบข้างพระเอกเจ้าเสน่ห์บอยปกรณ์ที่พร้อมจะช่วยกัน acting ให้ลิขิตวุ่นๆของพระพรหมครบรสทั้งดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้เมื่อนางเอกตันยงต้องสลับร่างกับน้องเมย์หรือหนูน้อยเมรินหลานสาวพระเอกให้ความใกล้ชิดเป็นตัวกระตุ้นสัมพันธภาพรักท่ามกลางสมาชิกครอบครัวใหญ่มีอันจะกินคุณหญิงปรงทองแม่แอดโฉมฉายในวงเล็บเรื่องนี้ใจดีมีเมตตากว่าบทคุณแม่จินดาอย่างเยอะจ๊อบนิธิน้ำพึ่งณัฐริกาพ่อแม่ของน้องเมย์ป้าปรางทิพย์ลูกสองสุดขี้อิจฉากิ๊กมยุรินหมอก้องสรวิชญ์ออมสุชาคู่กัดเพื่อนรักพระนางรวมด้วยโออนุชิตดิวอริสลามะลิโคชงานนี้ถึงจะต้อง keep character คุณหมอแต่ก็ยังไม่วายได้เห็นความเกรียนของหนุ่มบอยอยู่ดีละค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
อันดาค่ะ
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอันดาค่ะ นั่นเป็นน้องเมย์ค่ะ น้องเมย์ต้องเป็นแบบสลับร่างกับผู้ใหญ่สลับร่างกับตันหยงอะค่ะ
ขอเสียงแบบน่ารักน่ารักหน่อยลูกแบบไม่แบบไม่ห้าวอะไรอย่างเงี้ย ทำไงคะ
ไม่ยากค่ะ
<laughs> ก็จะเป็น character ที่แบบอ่าพี่ชุวางขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงจะคงความ concept ของแบบเป็นน้าที่อ่ามีความเป็นเป็นคนที่เป็นคนอบอุ่นอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นคนค่อนข้างเก็บความรู้สึกมากๆเหมือนกันเลยก็ยากเหมือนกันนะ
เก็บความรู้สึกเป็นไหมคะ
<laughs> ต้องพยายาม
น่าจะเป็นตามยุคสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าว่าเออพอทำยุคนี้ธีมเรื่องมันก็มันก็น่าจะประมาณตามตามยุคตามสมัย แต่ว่าโดยโครงเรื่องทั้งหมดก็จะก็จะเหมือนเดิมอะค่ะก็คือจะเป็นตามหนังสืออะไรเงี้ย
ตัวเมนมันคือตัวตันหยงกับตัวน้องเมย์ซึ่งเป็นผู้หญิงก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากได้ผู้กำกับที่เป็นผู้หญิง เพื่อจะเข้าใจอารมณ์ของผู้หญิงว่าแบบเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างใกล้จะเปิดกล้องแล้วคืนที่สิบสี่นี้นะคะก็ช่วยส่งกำลังใจมาให้พวกเรานะคะนักแสดงและทีมงานด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ